มาครับ วันนี้สิพาพี่น้องมาอัปเดตน้องมาเวลครับนี่ น้องมาเวลครับน้องมาเวล ลูกชายอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านี่สีอาทิบบันไหนหรอครับพี่น้อง ปุ่นปุ่นปุ่นโอ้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  ปุ่นครับพี่น้อง สีบ่บันไหนครับแต่บอกเลยว่าแข้งขา เนื้อหนังมังสาเนี่ย ได้การมาขนาดเลยครับ ในไว้เพียงประมาณสองเดือนครับนี่ เบิ่งครับกล้ามเนื้อกำยำมีเลยครับเบิ่งครับ เบิ่งนี่แหละครับผลงานอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า แข้งขานี่โอ้ ได้การครับ แต่ว่าสีอาจจะได้แม่จังหน่อย เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งอยากให้พี่น้องเห็นเลี่ยมโตเพิ่น คากิรีครับ อันนี้ถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วมั้ง สองสัปดาห์ที่แล้วเบิ่งครับเบิ่งเลี่ยมโตเพิ่นครับ บอกเลยว่า เนื้อหนังกระดูกมาเป็นมันๆเลยครับนี่ น้ำนมแม่ดีน้ำหลัก กระดูกงามกระดูกง่าย เนื้อโตดีครับ อ่ะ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  อ่ะ อ่ะ เบิ่งครับ เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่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 งโตเพิ่นเบิ่งโตเพิ่น สึกใจเลย อันนี้ก็มาก่อกวนเลยนี่คนสิถ่ายรูปก็ได้ นี่มื้อนี้ต้องโตพระเอกเลยครับนี่ น้องมาวิวครับ ชายอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า เบิ่งครับเบิ่ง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 เนื้อโตเพิ่น สีบ่เพิ่นไดแต่แข้งขานี่บอกเลยว่า ถูกใจมาก แม่ลูกกระทบด้วยครับแม่เพิ่นเป็นลูกกระทบด้วยครับแต่ว่าหูเพิ่นกะ บ่ได้ยาวจนน่าเกลียดครับ ยัง อันนี้ครับ นี่ครับ เบิ่งแม่เพิ่นนี่เบิ่งแม่เพิ่นครับนี่ ครับ ไปเบิ่งทุกมุมเลยครับ นี่ครับด้านหน้าครับ <coughs> ด้านหน้าแข้งขาครับเบิ่งครับ ครับ เบิ่งแข้งขาเบิ่งครับ โพนครับผม เบิ่งตำแหน่งตะหนอกครับเบิ่งตำแหน่งตะหนอกครับ เบิ่งตำแหน่งตะหนอกครับ ไม่เห็นแม่บัง เบิ่งแผ่นหลังเบิ่ง ขวัญกลางหลัง แผ่นหลังไปเรียบๆครับ ครับ <coughs> กระดูกกระเดี่ยวไม่ต้องพูดถึงครับ โอเคครับเอามาดับอัดเบียร์ให้พี่น้องเบิ้งสักนิดนะครับ <laughs> เบิ้ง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 แม่นึงก็ขึ้นครับ พ้นกันอยู่นี่